สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile ที เอช อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองรีวิวตัวนี้ครับอ่านี่นะครับ Ansu Fati ครับ skill boost คือ long shot นั่นเองครับก็คือยิงไกลค่อนข้างดีนะฮะ skill boost นี้ครับเพิ่ม stat ดังนี้ครับก็คือยิงไกลนั่นเองฮะการควบคุมลูกบอลนะความเร็วนะ การส่งสั้นการส่งยาวประมาณนี้นะฮะตำแหน่งก็คือปีกซ้ายนั่นเองครับ left middle นะครับเท้าขวาที่ห้าเท้าซ้ายที่สี่นะครับค่า stamina เจ็ดเต็มสิบนะฮะโอ้โหอาจจะหมดหมดแรงเร็วเหมือนกันนะครึ่งหลังอาจจะได้เปลี่ยนตัวออกประมาณนี้นะฮะ skill move สี่ดาวเอออันนี้โอเคนะชอบชอบ โอ้ ค่าความเร็วดีมากๆเลยครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดแล้วก็หนึ่งร้อยสี่นั่นเองครับการจบสกอร์เก้าสิบเจ็ดนะโอ้โหยิงแรงเก้าสิบเอ็ดครับยิงไกลแปดสิบหกเอ๊ skill boost ยิงไกลนะแต่ว่าตรงนี้แค่แปดสิบหกเองนะฮะการหาตำแหน่งอยู่ที่แปดสิบห้านะครับการส่งสั้นส่งยาวก็พอได้พอได้นะการเลี้ยงบอลนะครับอยู่ที่ประมาณเก้าสิบแปดนะครับการควบคุมลูกบอลอยู่ที่เก้าสิบสี่ครับทำได้ดีนะโอ้ความคล่องตัวสูงมากเลยนะหนึ่งร้อยเจ็ดนะฮะ สูงมากๆเลยการส่งตัวอยู่ที่หนึ่งร้อยนะฮะโอเคในเรื่องของลูกโหม่งลูกกลางอากาศอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีนะเพราะว่าอาจจะตัวเล็กประมาณนี้นะฮะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ เกมรุกนี่ทำได้ดีมากๆเลยนะเกมรับนี่เป็นกลางๆนะฮะ skill แฝงมีสองอย่างก็คือ speed dribbler นะก็คือการเลี้ยงนะครับที่ค่อนข้างที่ไปได้ดีมากๆนะครับแล้วก็การยิงด้วยเท้าด้านนอกนะครับค่อนข้างที่ทำได้ดีมากๆครับซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ drop กรีลิตออกไปก่อนนะให้ Ansu Fati มาแทนนะฮะอ่าหน้าตาทีมก็จะได้ประมาณนี้นะครับการ์ดสวยอยู่นะการ์ดถือว่าโอเคมากๆเลยนะฮะราคาอยู่ช่วงประมาณสัก สามสี่ ล้านนะสายฟรีอดใจอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็จะได้แล้วนะครับผมอืมมาแล้วเดี๋ยวเราไปลง Head to Head กันครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผมเป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผมพี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองครับมีบริการเติม FIFA Mobile เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมรับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผมราคาถูกเกม สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผมสะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม ห้าถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นครับและทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนและที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผมลิงก์เพจร้านที่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับ โอเคครับเราเจอ น้องเกตไฮนะครับอ้าวนี่คือ หกสิบสี่ ทีมสุดท้ายนะฮะที่เข้ารอบนั่นเองครับน้องเกตนะฮะเกตไฮนั่นเองฮะ มาเจอกันได้ยังไงเนี่ย <laughs> งงมากๆเลยอะ ส่งไปให้น้องก่อนฮะ โอเค เริ่มเกมครับลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนฮะเป็นเจ้าบ้านนั่นเองครับ วันนี้เราเน็ตส้มๆเขียวๆนะโอ้โหวันนี้ เน็ตเป็นไรไม่รู้นะฮะหรือว่าระบบเป็นอะไรไม่รู้นะสองสามวันแล้วนะฮะตั้งแต่ที่ อี เอ เอา จอเอาแบบ มุมมองกล้องออกไปนะฮะเราก็แบบว่า แทบจะปรับมุมไม่ได้อีกเลยนะฮะต้องรอ อี เอ เอาเข้ามาอีกทีนะครับลูกนี้ซาร่าว่าไงครับลูกนี้ว่าไงครับลูกนี้ อือหือนาทีที่สิบครับ ซาร่าจัดไปก่อนเลยครับลูกนี้ ลูกนี้โอเคโอ้ขอบคุณครับนี่ลูกนี้ปั่นเลยครับซาร่า ล็อกหลบไปสองรอบฮะ อ่า เกตไฮครับโรดิโก้ครับ จ่ายบอลมาไม่ตรงครับลูกนี้โอ้ยซาร่าก็พลิกบอลไม่ได้เหมือนกันครับ
Koundé, Boyata,
เลวาน
Eduardo Camavinga, Modric.
โมดริกครับ นี่น่าจะเป็นการเขาเรียกว่าซ้อมเนาะ ซ้อมก่อนแข่งจริงนะ <laughs> โอ้
Couldn't keep the ball.
ทีเดแมน เสียบอลไปแล้วนะครับโอ้มีเบนเซม่าด้วยนะ เบอร์ตี้ลูกนี้ ทีเล มัน
Well, he's lost the ball.
อืมเน็ตเรา เน็ตหลุดไปเมื่อกี้เนี่ยนิดๆหน่อยๆนะ
Modric.
ไปที่โมดิกครับโมดิก
Benzema.
ต่อบอล
It's a pass over the top, intended for Luka Modric.
มาที่เบนซิม่าแล้ว ก็จ่ายมาคืนมาที่โมดริกครับโมดริกรับบอลไว้ได้ครับโอ้โหลูกนี้เราไม่กล้าชงชางฮะเดี๋ยวฟาวครับ เกมนี้ฟาวง่ายๆอยู่นะในกรอบเขตโทษนะ
Salah. Lewandowski.
เอาละเลวานไปแล้วครับ ไหลมาที่ฟาติ
Ansu Fati.
ไปได้ไหม โอ้ โห
Well, the timing was perfect.
ลูกนี้ ครับมีจังหวะนะมีจังหวะนะ
Ball one.
แต่เลี้ยงไปไม่ได้ครับ
Modric. Karim Benzema.
จังหวะนี้เบนเซม่าไหลง่ายๆมาที่คามาวิงก้าครับ
Eduardo Camavinga. Rodrigo.
จ่ายออกไปที่โรดิโก้ครับมีเพื่อนมาทางกาบขวาแต่ไม่ส่งให้ครับ
Well, they want that equaliser, but their passing remains smooth.
เบนเซม่า มาแล้วครับ เอเดสัน ลูกนี้ ไม่ถึงเบนเซม่าฮะ
Tielemans. Fati.
ทีเรมันส์
Salah.
มาที่ฟาติครับฟาติวันนี้
Robbed of the ball, Mo Salah.
วันนี้ฟาติว่าไงครับมีจังหวะช่วงแรกๆนะฟาติยิงไปช่วงหนึ่งครับ แต่ว่าติดบล็อกก่อนครับโอเคครับจบ
The first half here comes to an end.
ครึ่งแรกนะครับลิเวอร์พูลนำเกตไฮไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นี่ครับ ไม่รู้น้องเขารู้เรื่องนะว่าเราเจอกัน
Substitution for Real Madrid.
โอเคอ่ะ ก็ยังมีพลังเหลืออยู่นะฮะยังไม่เปลี่ยนตัวครับ
Let's see what the second half offers us. Real Madrid kick it off.
โจเฟ ลิกครับ มาที่โมดิกครับ เฟลิก ไหลต่อมาท
Eden Hazard,
ี่ ใครอะ
Reinildo, Joao Felix, Modric, Benzema,
เรตินโยเหรอ โมดิกเบนเซม่าโอ้โห
Eduardo Camavinga.
ต่อบอลหนึ่งจังหวะดีมากเลยฮะ คามาวิงก้าคืนที่เบนเซม่าชิปคืนต่อกัน
Moving the ball effectively.
ไม่มีใครครับโอ้โหจังหวะนี้ว่างเลยฮะโอ้โห
Felipe Anderson.
แอนเดอร์สันที่โรดิโก้โรดิโก้หาจังหวะ
Benzema.
จะหุบเข้ามา
Rodrigo.
ครับโรดิโก้จะหุบเข้ามาตรงกลางครับ
Camavinga.
ลูกนี้คามาวิงก้าไหลมาออกข้างซ้ายครับ
Hazard. Joao Felix.
เฟลิก
Virgil van Dijk with the block.
ลูกนี้จะปั่นโค้งๆหนึ่งทีโดนบล็อกก่อนครับลูกนี้เลวานอือหื
Lewandowski. And given away by Lewandowski.
อ จ่ายมาไม่ดีครับซาร่าสาวิ่งทำทางแล้ว อาซา โอ้นี่ฟูเรียลมาดริดหรือเปล่าเนี่ย
Felipe Anderson.
นะ เดซันเบนซิม่าครับ เบนซิม่า
Still trailing, but they're upping the pressure.
คามาวิงก้าอาซาเฟลิกครับอือ
Joao Felix. Well, it's come down to the final twenty minutes here.
อาโน โอ้โหนี่ เขาเรียกว่า
Lewandowski.
อ๋อมาแล้วมาแล้วไปแล้วซาร่าลูกนี้ว่าไงครับซาร่ามองเพื่อนแล้วซาร่ามองไปแล้วอือหือ
Salah. And a goal kick given.
โหม่งไม่ดีครับลูกนี้
Well, Real Madrid are going to make the change now.
อ้าว น้องเกตไฮครับเปลี่ยนตัวแล้วครับโมดิกเป็นใครเมื่อกี้ลืมดู อ่าเห็นไหมฮะ จะมีฟาตีนะครับที่ พลังความเหนื่อยนะครับไหลลงไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ อ่าแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้ฟาตีเล่นต่อครับ
Eduardo Camavinga.
จนกว่าจะแดงแล้วกัน
Rodrigo.
โรดิโก้ลูกนี้ จะ ไปต่อได้ไหมอุ้ยไปแล้วโค้ช โค้ชลูกนี้โอ้โห ลูกนี้ครับเฟลิกครับ สุดยอดสุดยอด ลูกนี้มีจังหวะเปิดมา
Well, let's take another look at that goal, shall we?
โดนจนได้ครับ <laughs> นาทีที่แปดสิบสองครับ
Now they're going to alter things.
เสมอหนึ่ง ต่อหนึ่งครับตอนนี้
Here's the substitution.
เดี๋ยวเราเปลี่ยนแดนกลางหน่อยแล้วกันครับ
Jorginho, Salah, Emmanuel Petit.
ซาร่ามาที่ เปอร์ตีโอ้
Five minutes remaining and level pegging here.
ลูกนี้เปอร์ตีแบบ ช้าครับช้ามากครับ วางครับลูกนี้
Oh, nice ball over the top.
ฟานได ฟานไดเคลียร์ได้ไหมอืมลากัว
Defensive resilience to shut them down.
เขี่ยวไปก่อนจอจินโยไหลคืนมาที่ทิลมัง ไหลต่อแล้วนาทีที่เก้าสิบลูกนี้ว่าไงครับลูกนี้
Salah. Aubameyang. And full time here.
โอ้ โอ้โห
Well, they weren't to be separated in the end. It goes into the books as a draw.
หมดก่อนนะหมด ก่อนโอเคอ่ะก็ จบเกมด้วยการเสมอ
Lee, what did you make of it?
กันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นเองฮะอ่ะ
Well, Derek, goals, excitement, mistakes, heroics.
เดี๋ยวเราไปลอง อีกทีเกมที่สองครับ นะเกมที่สองก็ยังเจอกันอีกนะเออเริ่มเริ่มรู้จักกันแล้วนะ <laughs> อ่ะโอเค ครับ ลิเวอร์พูลมาด้วยแผน สี่ สาม สาม Holding เหมือนเดิมนะฮะ ก็ใช้ฟาติเหมือนเดิมนะครับ
A really exciting game in prospect as Real Madrid get it underway.
รอบนี้ อ่า อ๋อเป็นสนามของน้องบ้างครับอ่าโอ้โหสนามวงกลมแบบนี้สวยดีนะ เกตไฮครับเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนะฮะ
Koundé, Modric,
ไหลมาที่โมดิกครับโมดิก
Karim Benzema,
เบนเซม่าครับ
Joao Felix,
เฟลิกเฟลิกลูกนี้เฟลิกลูกนี้ หมุนคืนบอลไปก่อนที่โมดิกครับโมดิก จ่ายกลับหลังมา
Boyata, Eduardo Camavinga.
คามาวิงก้าโอ้ ยลูกนี้เกือบตาม
And fine work from Liverpool to win the ball back.
ช่อง จริงๆฮะ ซาร่าไหลมาตรงกลางที่เลวานครับเลวาน ไหลคืนที่ทีเลมองส์
Tielemans. Nice looking pass.
จะคืนอืมีสองทางเลยนะแต่ว่าให้ฟาติครับลองลองของ ลองของฟาติว่าไงครับลูกนี้
Chance here.
อือ หื
Sadly, you've got to say, miles off target.
อ
Well, if it had just bent it or maybe just gone for a bit more accuracy.
โอ้โห ไม่ได้ ปั่นโค้งๆเลยครับเมื่อกี้นี้ออกข้าง ออกกรอบหมดเลยฟาติ
Instead, he went for the strong shot and he just fluffed his lines.
มีจังหวะอยู่นะ
Modric. Camavinga.
โมดิกครับ คามาวิงก้าไหลมาทางกราบซ้ายให้เฟลิกครับเฟลิกรับบอลมาคืนที่ที่คามาวิงก้าครับโมดิกต่อเลย
Joao Felix. Eduardo Camavinga.
แล้วก็ไปที่แอนเดอร์สันครับโรดิโก้
Felipe Anderson. Rodrigo. Just looking for the right moment for that final pass.
ไหลมา ที่กลางเบนเซม่าครับ เบนเซม่าลูกนี้
Camavinga.
ไหลคืนมาที่คามาวิง ก้าครับ
Patient build-up at the moment.
โอ้ ต่อบอลดีมากเลยครับ
Oyarzabal. Benzema.
ลูกนี้ว่าไงครับเบนเซม่าลูกนี้
Benzema.
อือหื
And there it is! The opening goal!
อ เข้าปุ๊บได้จังหวะ
one nil, and they'll feel they deserve it.
ปั๊บสับไกลป๊าบเลย ครับลูกนี้โดนไปครับ หนึ่งศูนย์ ครับผมในนาทีที่ยี่สิบหกครับลูกนี้
one nil then.
ปิดตัวไม่ดีเลยฮะ <laughs> มีจังหวะให้เบนเซม่าสับไกลได้เลยฮะ อ่ะ เปิดตีมาที่เทเลมองส์ครับ
Alexander Arnold.
แอนอาโน
Patient enough build-up. Can they carve out a chance?
มาแล้ว เทเลมองส์เอ้า ไหลกันแบบนี้ ง่ายๆแบบนี้ซาร่าก็ปั่นเลยครับผม
Has a go. Tremendous reflexes.
ลูกนี้ฟาติอื้อหือมาไม่ทันฮะ
Thibaut Courtois. Encouraging move from Liverpool.
ลูกนี้ว่ายังไงครับอาโนอาโนว่าไงครับอาโนไปไม่เป็นเหมือนกันอาโนงงเหมือนกัน จะจ่ายใครดี
Joao Felix.
โอ้ยลูกนี้เอาแล้วหลุดแล้ว
Karim Benzema.
จะโดน สองศูนย์ หรือเปล่าเนี่ย
Benzema.
เบนเซม่าหมุนมาทีนึงโอ้
And Liverpool come away with it.
โห เจอฟันไดครับฟันไดดักไว้ได้ครับจอจินโยไหลมาที่เลวานเลวานรอเพื่อนก่อนซาร่าไปแล้ว
Lewandowski. Tielemans. Salah.
อุ้ยชิปเลยครับลูกนี้โอ้ไม่ชิปแต่ยิงเอง
And Salah! And able to close down the shot.
ลูกนี้ เลวานรับบอลได้โอ้โห
Surely! And in!
หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผมในนาทีที่
Oh yes!
สี่สิบห้านี่ครับลูกนี้
Exactly what they were hoping to produce. They've delivered the goal.
ลูกนี้โอ้ โหฟาติอุตส่าห์วิ่งทำทางแล้วนะ แต่ซาร่าปั่นเองครับอือลูกนี้
So a level contest, one one. And so it is that the first half story has been written.
โอเคหมดครึ่งแรกครับ เสมอกัน หนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นเองครับมาค่อนข้างที่จะผัดกันบุกผัดกันรับอยู่นะค่อนข้างที่จะสูสีอยู่นะครับเกมนี้
Substitution for Real Madrid.
อ่าเปลี่ยนเอาอาซาลงใช่ไหมโมดิออกเอาโทนี่โค้ดเข้านั่นเองครับ
Well, what did Liverpool learn from the first half?
อ่าครึ่ง หลังครับลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเคลียร์ บ้างครับ
We're about to find out as they kick off the second forty-five here.
เล เลวานเทเล มอง ตอนนี้ถืออ่าเทเลมองครับ
Jorginho. Ansu Fati.
จอจินโยครับฟาติ อือหือลูกนี้
Possession and patience, the watchwords.
คอนเซโล ครับ ไหลมาที่ฟาติฟาติอือ หื
Take it away, he won the ball.
อกำลังจะล็อกครับเมื่อกี้ ไม่มีจังหวะ ครับลูกนี้
Might be able to produce from this position.
ชิปมาตรงนี้ว่าไงครับลูกนี้จะโดนอีก
He's got to score!
สองหนึ่งหรือเปล่าโอ้โห
And good work to deny the chance.
ลูกนี้ ปัดออกไปได้นิดนึงครับผมไม่งั้นโดนไปแล้วครับ <laughs> ลูกนี้ถ้าให้ให้แบบมีจังหวะยิงแรงๆเต็มๆนะมีมีสิทธิ์สองลูกแน่นอนเมื่อกี้ คามาวิงก้า ครับ
Half an hour remaining then.
คืนมาที่อาซาครับอ่า
Boyata.
โบยตะครับ
Felipe Anderson.
แอนเดอร์สันครับโรดิโก้
Rodrigo. Just the challenge that was required.
หมุนหนึ่งทีอ้าว ฟาตีลงไปล้วงบอลช่วยครับเอาไปแล้วครับ
Jorginho. Lewandowski.
เลวาน คืนมาที่เปอร์ตีเปอร์ตีอ้าวทำอะไรครับเปอร์ตีโอ้โห
Emmanuel Petit. Felipe Anderson. Rodrigo.
สองเกมนี้รู้สึกว่าเปอร์ตีไม่ work เลยฮะ โดนเบียดบอลได้ตลอดเลยครับ
Karim Benzema. Toni Kroos. Tackle. Toni Kroos!
ลูกนี้โคนี่โค้ดอือ หื
Well, really rifling that one in, and he didn't miss by much.
อไม่ตรง กรอบครับลูก นี้มีจังหวะสับไกลครับ อ้าว ระบบเกมเปลี่ยนเองเลยอะฟาติเป็นกิริตเลยฮะ skill แล้ว ความเหนื่อยเจ็ดดาวนะครับโอ้โหเหนื่อยไวนะนาทีที่เจ็ดสิบก็หมดแรงแล้วเมื่อกี้นี้ฟาติ
Tielemans.
Alexander Arnold.
อาโนครับอาโนครึ่งบอลก่อน ไหลมาที่เลวานครับเปิดตี
Lewandowski. Petit. Tielemans.
ทีเลมองครับ ซาร่าครับลูกนี้ เปิดเข้ามาที่เปิดตีโอ้โหเปิดตีอ๊บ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 
It is advantage Liverpool here.
จังหวะ ชุลมุนครับ ชิลมอง ชิลแมนส์
Oh, big opportunity.
เปิดตี
Really important tackle.
โอ้โห ชุลมุนมากเลยฮะ เอาละครับเป็นเกมโต้กลับแล้วครับของน้องเกตนะครับ
Inside the final five minutes now.
น้องเกตไปที่แอนเดอร์สันครับ
Rodrigo won it back.
ลูกนี้โอ้โหคอนเซโลฟาวครับ เสียฟาวไป แล้ว
And they're going to alter things.
อ่ะเปลี่ยนตัวครับ
Here's the substitution.
อูบาเมยองครับมาแทนเลวานดอฟสกี้นั่นเองฮะ นาทีที่แปดสิบเจ็ดครับอือลูกนี้อ้าว จ่ายสั้นมาให้ที่โรดิโก้ครับโรดิโก้หมุนครึ่งไปหนึ่งทีอ้าว อ้าวโอ้ยยังไง
Still level.
ยังไงครับลูกนี้
Real Madrid continue to look for what could be a winner.
ลูกนี้ว่าไงครับอือเก้าสิบหมดเวลาแล้วครับต่อเวลาไป
Eden Hazard.
อีกสองนาทีครับ
If Real Madrid... Joao Felix!
ลูกนี้ลูกนี้อือหือ
It was a fine-looking attack, but now they have given the ball away.
ไปแล้ว ครับจอจินโย ไปแล้วเลวานกิ ริต ลูกนี้หลุดไหม
And there we have it, the final whistle.
โอ้หมดเวลาครับ ผม
Well, the two teams certainly went each other hard, but they couldn't be separated.
เสมอกันอีก แล้วครับผมโอเค ค่อนข้างที่จะ สูสีกัน มากๆเลยนะฮะ
Lee, what did you...
อ่าคู่ที่สามครับอ่านายชาวประมาณนี้นะฮะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องเกตให้เข้ารอบด้วยเช่นกันนะครับผม วันนี้ ได้คู่แล้วนะครับน้องเกตสู้ๆครับ อ่านายโชนะฮะ ไม่รู้จะอ่านว่าไงดีนะมันไม่มีตัว A E I O U ให้ นะฮะ
So much looking forward to this.
โอเค
Liverpool kick off.
เริ่มเกมครับลิเวอร์พูลเล่นในบ้านฮะ อาโนไหลบอลมา ท
Showing good defensive judgment.
ี่ ไม่ถึงเพื่อนครับ กอเลสกาลูกนี้ ที่เดอะบอยต่อแล้วก็โรนัลโดกอเลสกาครับ
Cristiano Ronaldo. There to win it back.
ชีเลแมนส์ครับ อาเปอร์ตี ฟาตี
Fati.
ซูฟาติ
Lewandowski.
ลูกนี้โอ้โห ฟาวไหมไม่ฟาวลูกนี้จังหวะนี้ว่าไงครับจอจินโยโอ้โห
Jorginho, and a goal! That is a very bright start.
ลิเวอร์พูล ขึ้นนำในนาทีที่สิบ สองนั่นเองครับ
Perfect way to open.
จาก การยิงแบบว่าลูกหลุดหลุดมาเลยครับ
Well, let's see that one again.
เรียกว่าลูกแบบ
It's all about the contact.
ส้มหล่นอ่ะ
Does everything right.
เออหลุดมา
He's not bothered where the goal is.
เสร็จ เลยครับจอจินโย
He knows where it is. He gets a beautiful strike on it. Cristiano Ronaldo.
นายโชครับ
De Bruyne.
จ่ายบอลมาที่เดอะบอยเคน
Harry Kane. Son.
ซอน จ่ายมาที่เคนเหมือนเดิมครับเคนจ่ายไปที่
Kane.
กลางไม่มี
Harry Kane losing out in that little battle.
ใครเข้ามาครับ เปิดตีลูกนี้ จ่ายให้จอจินโยครับ
Lewandowski.
เลวานโอ้โหลูกนี้โดนครับ
De Bruyne.
โดนลูดิโก้
Well, the pass not finding its target.
เข้ามา tackle ครับ tackle สูงเลยนะเมื่อกี้ ซาร่า เลวานเอาต่อด้วยซาร่าครับ
Salah, and space to cross it.
ซาร่าลูกนี้ว่า ไงครับ
And is this the moment for Lewandowski?
โอ้โห เอ้าเฮ้ยมีปัด
But the keeper takes command.
ลูกนี้ซา ร่าโอ้โหโห นิดเดียวนิดเดียวครับนิดเดียวนิดเดียว เลวาน เดอบอย
Leon Goretzka, Harry Kane, Cristiano Ronaldo.
กอเลสกาครับเคน โรนัลโดไหลมาที่ซอนครับ ซอนต่อบอลให้ถึงเคนอยู่นะ โอ้โห ลูกนี้ โชคดีมีฟันไดอยู่ตรงนั้นพอดีครับ
Salah,
เชียร์แมนส์ครับ
Lewandowski.
เลวาน เลวาน โอ้โห ลูก นี้
Fine work from Paris Saint-Germain to win the ball back.
เดบอยเข้ามา ช่วยเกมรับได้นะครับ กอเลสกา มองเพื่อนแล้วแล้วก็ส่งให้โรนัลโดครับ
Cristiano Ronaldo.
ซานโช โรนัลโด โอ้ ฟาวครับ
Clear foul play, and as a result, a free kick forthcoming.
ฟาว ลูกนี้ใครเป็นคนเปิดบอล เดบอยเหรอ โอ้
Goalkeeper in charge of the situation.
เคน ไม่ใช่เดบอยปาดเคนยิงไกลเนี่ย ลูกนี้ว่าไง ครับ
Well, no way through.
ลูก corner จังหวะแบบนี้
Ansu Fati.
ห้าสิบห้าสิบครับแอ Ansu Fati ไหลคืนให้
Jorginho. Liverpool have given it away.
ไม่ถึงครับ ในเกมนี้จะเห็นว่าฟาตี้นี่ก็
Son.
อาจจะเหมาะเป็นกองกลางแบบว่า
Cristiano Ronaldo. Firing it towards goal.
เป็นปีกจริงๆนะแบบขึ้นมาเป็นเล่นเล่นเป็นแบบ ด้านหน้า เป็นแบบ
And with that, the first half draws to a close.
หน้าซ้ายอะไรเงี้ยก็อาจจะ น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะถ้าเราขึ้นขึ้นขึ้นเกมมากกว่านี้นะฮะบังเอิญว่าเราขึ้นไปทางซาร่าเยอะเกินไปหน่อยฮะ แต่ว่าความเร็วของเขาค่อนข้างดีนะ
Really fascinating second half in store here.
ฮะยังไม่ได้พากระชากเลยฮะ
And it's Paris Saint-Germain who get the proceedings underway.
เดบอยจ่ายมาที่โรนัลโดครับ นี้ ชิเดแมนส์อ่า
P S G doing well to win it back.
โอ้จ่ายติดกันจอร์จินโญ่อ้าวฟาตี้ หมุนตัวหนึ่งครั้งอือหือไม่ผ่านครับ ลูกนี้ซานโชไหลมาที่ตรงกลางกอเลสกาอ้าวไม่ได้ครับ
Jadon Sancho, Leon Goretzka,
จอร์จินโญ่ดักไว้ได้เมื่อกี้
Cristiano Ronaldo, Kane.
เคนเอ้ยเคนลูกนี้อือหื
Untidy in possession.
อลูกนี้ครับ skill move ดีมากเลยนะฮะ โชคดีมากๆที่เรายังมีตัวสุดท้ายอยู่ฮะ sweeper
Alexander Arnold.
อาโน อาโนคืนที่กลางครับ
Tielemans.
ชิเดมันส์
Lewandowski.
ไหลมา จอร์จินโญ่ครับคอนเซโล
Joao Cancelo.
จอร์จินโญ่ฟา
Jorginho.
ติลูกนี้ต้องมาแล้วลูกนี้ว่าไง
Ansu Fati.
ฟาติ
Liverpool sloppy in possession, not even close in the end, Lee.
ลูกนี้ว่าไงโอ้โห
Well, he's had a go, Derek. He's gone for power, but the accuracy just wasn't there, was it?
มีจังหวะยิงหลายทีมากๆเลยนะตั้งแต่ เกมที่หนึ่งครับแล้วก็เกมนี้ครับยิงไปหลายทีเหมือนกันนะแต่ไม่เข้ากรอบครับ แต่ถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสนะฮะ
Cristiano Ronaldo. Kane.
อ่ะ
Jadon Sancho.
อาจจะต้องอ่าเขาเรียกว่าต้องใช้ในเรื่องของ
Well, the attack carried promise, but petered out.
การปั่นโค้งด้วย นะเมื่อกี้การเรายิงแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ปั่น โค้งอะไรนะฮะยิงแบบเต็มเต็มข้ออะไร
Virgil van Dijk.
ครับ
Alexander Arnold.
มันก็เลยหลุดกรอบไปนะถ้า
Salah.
ถ้าเรามีปั่นโค้งหน่อยก็น่าจะเข้ากรอบกว่านี้นะฮะคิดว่าน่าจะเป็นสกอร์กว่านี้นะฮะ
Tielemans.
อาจจะต้อง
Well, potential danger.
ฝึก ใช้ฟาติดีๆหน่อยแล้วกันนะฮะ
And they're making a change.
โอเคเราเปลี่ยนตัวเลยแล้วกันครับ ก็เอาเลวานเข้าไปครับ
fifteen minutes remaining.
ฟาติเหนื่อยแล้วนะครับกิริต
Cristiano Ronaldo.
มาจ่อรอเข้าอยู่ครับ
Felipe Anderson.
นะครับ
Harry Kane.
ความเหนื่อยอยู่ที่ระดับเจ็ดนะฮะนะครับ
Walker.
พอนาทีที่หกสิบ เจ็ดสิบก็เริ่มเห็นผลเลยนะฮะ ก็อาจจะเป็นข้อด้อยข้อหนึ่งของฟา ตินั่นเองฮะ
Now P S G moving the ball forward. What can they do From here, Jorginho,
จอร์จินโญ่ไหลคืนมาที่ เปอร์ตี
Emmanuel Petit,
วารติครับวารติ
Verratti, Salah,
โอ้โหลูกนี้
and it's a case of just five minutes left.
ว่าไงครับ โอ้โหยังติดอีกอยู่อ่ะ ซอนลงมาช่วยเกมรับได้ครับ
Cristiano Ronaldo.
ลูกนี้เคนอ้าวไม่ใช่เดอะบอย เดอะบอยจะทำยังไงครับอือ อาโนโชคดีมาก tackle ทันครับ
That's a huge chunk of added time, one minute.
วรติ ลูกนี้ไปแล้วไปแล้ววร ติอือหือ
The referee blows for full time.
หมดแล้วครับผมโอเค
It ends at a victory for the home team.
สำหรับ Ansu Fati นะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ
No complaints from the fans here.
ผม ก็เดี๋ยวลองเอาไปใช้ดูครับจ่ายฟรีก็ได้ครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ